สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม <laughs> วันนี้มีเกมมานำเสนอนะ มันเป็นเกมแบบเหมือนเล่นแบบ เขาเรียกว่าเล่นแล้วสบายใจอะนะ แต่ว่าอันนี้เรามาลองเล่นในส่วนของ demo ของเกมก่อน ซึ่ง เปิดเข้ามาใน demo เกมเขาก็มีแนะนำเลยนะว่าเนี่ยขอบคุณมากนะที่ โหลดเกมฉันมาทดลองเล่น ฉันชื่อเลน ฉันทำเกมนี้เกมนี้ชื่อว่า Spill นะ ระหว่างที่ฉันอยู่บนเรือ ฉันก็ สร้างเกมนี้นะ ตอนปี 2022 แล้วก็ ในปี 2024 ก็มาแบบทำเป็น Kickstarter นะ มันเป็นไอเว็บที่ ให้คนมาช่วยกันระดมทุนเพื่อทำอะไรบางอย่างใช่ไหม แล้วสุดท้ายก็ทำเป็นตัวเกมสำเร็จได้นะ เกมนี้ ถ้าซื้อตัวเต็มอยู่ที่ 135 บาทในSteam แต่ตอนนี้เรามาลองเล่นเกมนี้กันดูก่อนว่าเกมมันน่ารักขนาดไหนนะ เพราะดูจากภาพแล้วมันน่ารักมากเลยไปลองเล่นกันนี่ มันเป็นเรือนะ คือเราเป็นเรือนี่อย่างนี้ เกมนี้ชื่อว่า Spill S P I L L นะ Spill แปลว่า 6 เลอะเทอะ แต่ว่าเติม ed ก็แบบถูกทำให้เลอะเทอะอะไรเงี้ย โดยที่เราเล่นเป็นเรือนะ เดี๋ยวขอดูก่อนกดซ้ายขวานะ กด WASD ก็คือการหันเรือ เราเป็นเรือที่จะทำความสะอาดนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยทำความสะอาดน้ำนะ <laughs> คิดว่ามันคงจะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไร นี่ไงน้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้าๆแล้วเห็นปะ มันกระตุกนิดหน่อยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นตัว demo นะ ตัวเต็มน่าจะเรียบร้อยดี เนี่ยคือเกมมันหวานเย็นนะ ให้เราทำความสะอาดน้ำแหล่งน้ำดีนะ เกมไม่มีพิษไม่มีภัย น่าจะแบบ สมมุติถ้า เล่นบนเครื่องเกมมือถือนี่นอนเล่นบนเตียงได้สบายเลย แล้วมันก็จะมีการขยายอัปเกรดเรือนะ ให้มันดูดได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหวานเย็นดี นี่เราดูดเสร็จน่าจะเอามาส่งตรงไอ้นี่นะ ตรงฐานนี่ไง เสร็จแล้วทำอะไรได้อะกดอะไรได้ไหมอ๋อ มันมีอัปเกรดเรือด้วยวะ นี่ไง เรามี20 บาทนะ เฮ้ย ตรงนั้นยังไม่หมดเลยไม่เกลี้ยง ช่วยมาดูดในประเทศไทยหน่อยเด้อ <laughs> ประเทศเรานี่มันน้ำเน่ามากนะ จำได้ว่าสมัยเด็กๆเนี่ย คลองแถวบ้านนะ ก็ยังลงไปลอยกระทงได้อยู่นะ ตอนนี้คือถ้าตกลงไปก็น่าจะเสียชีวิต โอเค นี่ดูด หน้าเรือของเรามันยังแคบอยู่มันเลยจะดูดยากต้องถอยๆโยกไปโยกมาหน่อยนี่ให้มันเกลี้ยงนะ แหล่งน้ำใสสะอาดชีวิตจริงไม่ง่ายขนาดนี้นะ ชีวิตจริงนี่ ทำสกปรกแป๊บเดียวทำความสะอาดพันปีนะ น้ำกลับมาเป็นสีฟ้าแล้วเยี่ยมไปเลยเห็นไหม โอเคเฮ้ยถอยมาดูดดิ อ๋อมันเต็มไอ้กล่องข้างหลังแล้วมันเต็ม พอมันเต็มเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเอามาขายไงล่ะ ปื๊ดหาทางเปิดใหม่เห็นป่ะเกมมันหวานเย็นมากเลยนะดูเดจากภาพเนี่ย แล้วเราก็มาอัปเกรดนะอันนี้คือน่าจะเป็นอัปเกรดความยาวของหน้าเรือนะกด E ปิ้งขยาย มีแค่19 บาทมันไม่พอนะเดี๋ยวเติมเงินอีกนิดนึง มันมีเพิ่มความเร็วเห็นป่ะ แล้วก็เพิ่มขนาดกล่อง เดี๋ยวเรากลับไปขาย1 บาทนะมันน่าจะได้บาทหนึ่งแล้วเนี่ย ปิ้งแล้วเราก็มาซื้อเพิ่มกล่องนะหรือซื้อเพิ่มความเร็วดีวะ ซื้อเพิ่มความเร็วก่อนน่าจะดีนะมันจะได้แบบแว้นๆหน่อยแล้วรีบไปรีบมา นี่ไงปิ้ง แต่แล้วคราวนี้เราจะเร็วขึ้นป่ะนี่เร็วขึ้นหรือยัง หรือว่านี่คือกล่องนี่เราไปช่วย เป็ด เอ้ยเป็ดหรือห่านก็ไม่รู้ ที่เขาติดอยู่ในน้ำนี่ อิฟลินนะเราช่วยอิฟลินมาได้แล้วไม่รู้ว่าเราดูดเข้าไปในกล่องข้างหลังหรือว่าเราช่วยเขาขึ้นมานะ ไปแล้วเมื่อกี้เห็นกบอีกตัวหนึ่งเนี่ยนี่เกมมันน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ เนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเล่นแบบ ในเครื่องเล็กๆนะ เราก็นอนเล่นอยู่บนเตียงได้สบายเลย นี่ โครกเขาชื่ออะไรนะโครกอะไรไม่รู้นี่น้ำสะอาดซะแล้วครับ ตื้อดื้อแล้วกราฟิกก็เป็นกราฟิกที่สวยงามนะ ได้มา3 บาทเอง ไม่พอโอเคเราไป ทำความสะอาดกันต่อ บ้านเมืองเขาใช้เป็นพลังโซลาร์เซลล์ด้วยนะ นี่เราเคลียร์น้ำสกปรก โอเคให้เกลี้ยงให้เกลี้ยง มีเจ้าเต่าตัวหนึ่ง เต่านี่น่าจะเป็นเต่าญี่ปุ่นหรือเปล่า เด็กๆใครๆก็เคยเลี้ยงนะเต่าญี่ปุ่น หรือเปล่า อารอน มันมีชื่อด้วยนะ ชื่อมันจำยากซะด้วย นี่ น่าจะต้องอัปเกรดพื้นที่การนั่นก่อนเลยนะโอ้เจ้าเต่ามันลงไปว่ายน้ำแล้วบอกฉันติดอยู่ใน อะไรนะคราบสกปรกมานาน อ๋อต้องเข้าไปในลำนั้นนะลำนั้นก็ได้เหมือนกันนี่เข้าลำนี้ก็ได้ ไม่ต้องกลับไปถึงบ้านตรงนู้นนะนี่ไงเอาของมาขายตูด อู้40 บาท แล้วนี่ขยะอันนี้นี่ก็เอามาขายได้ด้วยป่ะอ๋อนี่ง่ายจริงด้วย โอ้ขยะแบบเหมือนชีวิตจริงเลยอ่ะคือพอเราไปโดนมันก็กระจายตัวออกนะเนี่ย ทำช่วยทำง่ายนะแป๊บเดียวเองแต่ทำความสะอาดนี่ยากมากเลยนะเห็นปะเนี่ยกว่าจะเข็นมันกลับขึ้นไปได้นะ เล็งแล้วเล็งอีกแต่คนโยนลงไปเนี่ยไม่ต้องคิดนะไม่ต้องใช้สมองโยนลงไปแป๊บเดียวเรียบร้อยถึงพื้น โอเคอันนี้อัปเกรดความเร็ว โอเค อัปเกรดความเร็วมันหมุนเร็วขึ้นจริงๆนะเนี่ยก็ดีนะหมุนเอาความเร็วก่อนอีกขั้นหนึ่งเป็นขั้นสองขั้นเลย แล้วเดี๋ยวอัพขยายความกว้างนะ เกมนี้คือดีนะ หมายถึงว่าดีในแง่ของการที่ว่าแบบดูท่าทางเป็นเกมที่ไม่มีพิษไม่มีภัยนะเด็กๆเล่นเนี่ย ก็คือดีแล้วคือทำให้เรารู้ด้วยว่าเราไม่ควรทำลายธรรมชาตินะ จะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยใช้เวลานานนะแต่ว่าทำลายเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ โอเคไปวนอีกรอบหนึ่งนะ นี่แหล่งน้ำกลับมาเป็นอย่างนี้แล้วนะชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นอย่างในเกมนี้นะที่ว่าแบบว่าแค่วนๆแค่นี้แล้วมันสะอาดนะอย่าไปเข้าใจผิด <laughs> แต่ก็คือดีกว่าไม่ทำโอเค หมดแล้ว ต้องอัปเกรดไอตัวความกว้างด้านหน้าหน่อยนะ ตรึง48 บาทแล้วนี่เอาความกว้างมาก่อนมันจะได้แบบดูดทีเดียว สบายๆ ปิ้ง ตรงนี้มีหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีนะมีเจ้าเป็ดอีกตัวหนึ่งอันนี้คือ เป็ดเขียวแมนดาริน Fred the Water Kip เรามาช่วยนายแล้วล่ะ นี่แล้วเราก็จะได้ชื่นชมกราฟิกที่สวยงามนะ เอาไปขายก่อน ปิ้งได้มา15 บาท ดูสิ เฮ้ยอะไรอ่ะ กด spacebar เหรออ๋อแล้วกด spacebar เพื่อฉีดไปล้างข้างบนนู่นอ๋อมันติดอยู่บนภูเขา นี่ไงฉีดให้มันไหลลงมาโอ้ มีระบบฉีดน้ำแบบงวงช้างซะด้วย นี่เก็บเก็บเก็บให้หมด อึบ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  จะเต็มแล้วนะกล่องหลังเรามันยังเล็กอยู่นะ เต็มแล้วไปขายของก่อน นี่เข็นก็ไปขายพร้อมๆกันเลย เอาเงินมา การจะทำดีก็ต้องใช้เงินนะ มันก็ต้องหาเงินมาอัปเกรดเรือด้วย ไม่ใช่ว่าอยากจะทำดีอะไรบางอย่างแล้วไม่มีเงินมันก็ทำไม่ได้อีกนะ เพราะโลกเราทุกคนมันต้องกินต้องใช้นะ นี่ เข็นไปเข็นเข้าไป เข็นขวดเข้าไปขายนะ สบายใจดีนะเกมมันไม่เร่งนะเกมมันแข่งกับตัวเอง สบายใจดี โอเคไปขยายกล่องได้นะขยายสักทีหนึ่งน่าจะดีมันจะได้ balance นะก็ขยายไปเรื่อยๆให้เท่าๆกันนะปิ้ง เราต้องสังเกตด้วยนะมันจะมีที่แบบต้องฉีดขึ้นไปล้างอะนะ เฮ้ยนี่คือเจ้านาคที่น่าสงสาร เราจะช่วยนายเองนายชื่อโอลิเวอร์ นี่ก็คือขวดมากมายโอ้โหแล้วขวดยากด้วยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะบอกแล้ว คนทิ้งง่ายคนเก็บยาก แต่เราต้องเก็บออกไปได้ออกไปโกยไปสิ โอ้ไปติดมุมมา อึ๊บ ออกไป ไม่จริงน่ะเอาออกเอาออก <laughs> ถอยถอยถอย เข็นออกมาได้แล้วใช่ไหมโอเค เข็นเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวมันย้อนกลับไปเข้าป่ะเข้าป่ะ เข้าไปก่อน เนี่ยเห็นป่ะ การแก้ไขนะมันยาก แต่คนทิ้งเนี่ยก็คือวิเดียวเท่านั้นแหละ แล้วอาจจะเคยเห็นในคลิปกันนะที่ว่าแบบ ไอ้พวก สัตว์ทะเลนะโดนพวกนี้เข้าไปโอ้โหเซ็งเลยเห็นแล้วแบบ มันก็ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอันนี้คือขยะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่เป็นหรอกว่าแบบเอ้ยนี่คือพลาสติก จะมาบอกว่าเอ้ยทำไมมันโง่จังเลยสัตว์มันไม่ใช่คนที่แบบว่าเจออยู่ทุกวัน ขนาดเจออยู่ที่ทุกวันคนเรายัง แบบไม่ฉลาดได้เลยนะไม่รู้ว่าไอ้นั่นอันตรายไอ้นี่ไม่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วสัตว์ที่แบบว่าไม่ได้แบบ มารับรู้เหมือนคนมันจะไปรู้ได้ไงนะว่าแบบเอ้ยขวดพลาสติกมันต้องอย่าไป กินมันนะ กินไม่ได้นะเข้าปากแล้วตายอะไรเงี้ยติดคอมันจะไปรู้ได้ไงนะ มันกว่ามันจะรู้มันก็ติดคอแล้วอะไรเงี้ยขนาดคนคุยกันรู้เรื่องยังติดคอไปแล้วเลยอ้าวเนี่ยขวดหนึ่งพูดไปพูดมาหล่นไปขวดหนึ่ง เพราะงั้นก็ดีที่สุดก็คือ รับผิดชอบตัวเองนะทำให้ดีไปก่อนอย่าไป คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่ใช่หน้าที่ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ การ รักโลกเป็นหน้าที่ของทุกคนนะ รักโลกในที่นี้หมายถึงรักแบบรอแม่นอากาศกอไก่ สรสีนะ เฮ้ยมันขวดหล่นไปขวดนึง อ้อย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  ไม่ได้มันเดี๋ยวค่อยกลับมาโกยขวดหนึ่ง มันไม่กว้างพอนะ เฮ้ย120แล้วเว้ย เดี๋ยวไปอัปเกรดเอาข้างหน้านู้นก็ได้ ฝนตกด้วยนะมีฝนตกเอ้ยนี่คือนายคือเจ้ากระรอกน้อยงั้นหรือ นายชื่อโจอี้งั้นหรือ ไปกลับไปขายขยะกัน เฮ้ย พลาสติกอะยังไงสุดท้ายเราก็ต้องใช้นะเพียงแต่ว่าเราต้องใช้มันอย่างมีสติหน่อยก็คือแบบก็ อย่าไปซีซัวทิ้งอะไรอย่างเงี้ยทิ้งให้มันถูกต้องหน่อยแต่ประเทศเรายังไม่รณรงค์ขนาดนั้นนะก็ทำอะไรไม่ได้มาก End of the demo เหรอโอ้โห เสียใจจัง เราไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้แล้วงั้นหรือ และนี่ก็คือการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของเกม Spill ไงล่ะ นี่ไง ขอบคุณที่มาลองเล่นเกมนี้นะอย่าลืมไปแบบ join community เขาด้วย เกมตัวเต็มเนี่ยยาวประมาณ45นาทีหลังจากตรงนี้ไปอีกนะก็ไม่ยาวมากนะเกม100กว่าบาทก็ ถือว่าเป็นเกมหวานเย็นนะจริงๆถ้าทำบอกว่าเกมแบบเล่นได้ยาวๆเลยมี generate ด่านแบบ at random ขึ้นมา ให้เราเก็บไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจะยิ่งดีมากเลยนะเกมเนี้ย พอรู้สึกว่าเป็นเกมที่ดีนะแล้วก็ถ้ายิ่งมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด่านหรืออะไรที่อ้างอิงมาจากโลกเราจริงๆก็จะดีมากเลยว่าโอ้ที่นั่นมันเละเทะอะไรขนาดนี้ <laughs> แต่ก็พูดยากนะเกมทำคนเดียวทำมาอย่างนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วให้กำลังใจนะ <laughs> อาจจะไม่ได้ซื้อแต่ว่าก็ให้กำลังใจเพราะรู้สึกว่าชอบเลยเอามาแบ่งให้ดูนะว่าเผื่อใครจะอยากลองเล่นดู โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.